สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเดียอีกแล้วนะคะ วันนี้มัมจะพาไปไหน ไปพูดด้วย
747 โบอิ้ง747 ค่ะ
ชี search มา ชีเป็นคน search เอง นี่ตอนนี้เราก็ถึงแล้วนะคะ วู้ เครื่องบินอยู่บนหน้าเรา สุดยอดไปเลย
เคยจริงๆเดียอันเนี้ยแม่เคยเห็นนานละ
เราไปดู หรอ
เห็นได้สักไม่รู้ว่าตอนไหนไม่รู้ว่าคิดในใจว่าจะไปได้ยังไงเนาะมาถึงแล้วนะคะ
เหมือนที่เชียงใหม่ก็มีเหมือนเคยเห็น เดี๋ยวเข้าไปข้างในกันค่ะ ตอนนี้แม่เติมหน้าไม่หยุดเลย ร้อนมาก ไปละนางแบบ ไปตรงไหนก่อน
เนี่ย นี่ข้างๆต้องข้างๆอันนี้ตรงนี้เลย
นี่เหรอหรือนู่น โอเคเดี๋ยวถ่ายรูปให้แม่ก่อน เมื่อกี้เราขึ้นไปถ่ายรูปตรงนี้นะคะ แอบน่ากลัวนิดนึง เข้าไปอยู่ตรงนั้น รูปก็น่าจะสวยอยู่ ยังไม่เห็น รูป ส่วนใหญ่อะเท่าที่เห็นคนที่มาจะเป็นแบบครอบครัวพาเด็กๆมามากกว่าเด็กเยอะมากอ่ะซื้อไป
มีชุดให้เช่าด้วยเหรอคะ
ใช่ครับ น่ารักมากเลย เป็นผู้โดยสารแล้วกันวันนี้
เนี่ยอันนี้เหรออยากได้นี่เหรอ
หรือว่ากินอันนี้
เอาหนูว่าอะไรแล้วแต่
แต่เราต้องเพิ่มเท่าไหร่นะ
ไม่เป็นไร
ไม่ว่าใบเตยหรือว่ามะม่วงดีแล้วอยากกินแอปเปิลเหรอ
ใบเตยไหมอ่ะ
ใบเตยก็ได้
แต่เอาเนี่ยหนึ่ง
ร้อนมากเลยอะทุกคนเห็นเหงื่อไหม เดี๋ยวเปิดให้ดูนะ
แต่ตอนนี้เริ่มเย็นแล้วเขาเข้ามาในนี้แล้วเริ่มเย็นแล้วค่ะ
เอาอเมริกาโน่ช่อมะพร้าวค่ะ
อัดเสียง
แล้วก็น้ำใบเตยวุ้นหยก เออดูขนมไหมหรือไม่เอา
ได้ค่ะเดี๋ยวดูด้วย
เอาครัวซองค่ะ
เดี๋ยวแม่เช็คก่อนนะ
ได้ ได้ยินไหมได้ยินกัปตันประกาศไหม ขออนุญาตเสิร์ฟนะคะท่านผู้โดยสารท่านผู้โดยสารจะถ่ายรูปเยอะนะคะ เหมือนกิน เคยกินลอดช่องเป็นแก้วไหม แบบนั้นอะแต่ว่าเป็นวุ้นแทนลอดช่อง
ให้เราผัดกันกิน
อมเข้าปาก
หั่นเลยนะ จะถ่ายคลิปไหมหั่นเนี่ย
กรอบเมา
แล้วอยู่ๆมันก็เด้งขึ้นมาแบบ
อัลกอริทึมมันฟังไง
ฝั่งว่าฉัน
อยากไปคาเฟ่จะไปคาเฟ่ไหนดีตอนแรกจะไปคาเฟ่แถวแถวบ้านแถวรังสิต สรุปมาถึงลาดกระบังเลยค่ะ คือพอมันมี map อ่ะมันง่ายไง Google Map มันพามันปักหมุดอะไรอย่างเงี้ยถามแม่เมื่อก่อนเวลาเดินทางทำไงถามคนข้างทางเอา
ความเจ็บ
<laughs> ยุคเราอะสบายมี Google Map
ดูป้าย ดูป้ายกับถามข้างทาง
แต่เมื่อก่อนที่เที่ยวมันไม่ได้เยอะเหมือนเดี๋ยวนี้ไง
ใช่ใช่
คราวนี้มันแบบยิบย่อยยุบอะไรอย่างเงี้ย
ยุคนี้จะเป็นแต่คาเฟ่ ถ้ายุคเมื่อก่อนเนี่ยจะเป็นที่เที่ยวแบบสวนสัตว์ปางช้างทะเลก็คือทะเลเลย
เดี๋ยวนี้โอ้โหบางทีคาเฟ่เข้าไปในเขาอ่ะ ก็ยังมีคนทำแล้วก็มีคนไป
เอาเลย
โอ้ โยนให้เรากินแล้วตอนนี้นางแบบ
แบบจะทาปากแล้วค่ะ
ชอบกินเหลือแล้วเอามาให้เรากินกินตรงกลางเกินครับแล้วอ่ะ แต่งตัวเหมือนไปฟาร์มแต่มาขึ้นเครื่องบิน Dear passenger
โยกเลย โยกเลยค่ะโยกเลยค่ะโยก
ตรงนี้เย็นมาก ไหนห้องนักบินอ๋ออยู่นู่น อุ๊ยอยากนั่งตรงนี้อ่ะ นั่งพื้นได้ปะ เราให้นักบินนั่งส่วนเราขับเอง นักบินที่ไหนใส่ผ้าถุงบินนะ ไปเราจะกลับประเทศรังสิตกันแล้วนะคะขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ
บายค่ะ พบกันใหม่ค่ะอาทิตย์หน้านะคะ
ไว้เจอกันใหม่ว่ามัมจะพาไปไหนเขาจะพาเราไปไหนอีกนะคะเป็นอย่างเงี้ยปิดคลิปไปแล้วนะ แต่สุดท้ายก็ถ่ายอยู่ดีเพราะตอนนี้อยู่ในหมาดอาหารเกาหลี 엄마 배고파? คอนเซปต์ของเรานะคะจบแต่ไม่จบไปซื้อไอติมมาอันนี้อร่อยอันนี้เคยกินที่ริมปิงอร่อยแต่อันนี้ไม่รู้
ก็ไม่มีเลยนะเนี่ยไม่รู้ว่าเอาไปไว้ไหนหมดที่เป็นแพ็ค
กดอะไรอะน่ะ
ลองถ่ายดูก่อนดิ
เดี๋ยวนะขอแกะก่อน จานชน
สีชมพูค่ะชมพูกับแดง น่าหยามาก
ถ้าอีไส้กรอกนี่มันไม่อร่อยทำไงอะ คือเห็นในซีรีส์อะเขาชอบกินอย่างเงี้ยกัน ไปเกาหลีไปสักเดือนเนาะ แกะให้ดึงสีแดง อ้าว แล้วก็ดึงจุกอุ้ยอุ้ยอุ้ยจะหักไหมอะ แล้วก็ลูดลง อีมันจะหัก เฮ้ยมันจะหัก อ๋อได้ละได้ละได้ละ กินแบบทาโร่ เห็นเรื่องเหลืองไหม
เอานะ
เหมือนกินลูกชิ้นปลา
เดินทางนะ
ใช่ไหม
เดินทางแล้วนะจ๊ะ
มันคือไส้กรอกปลามันเหมือนกินลูกชิ้นปลาเลย
เดี๋ยวเพื่อนจะเดินทางแล้วนะจ๊ะ
เจ๊